สวัสดีครับทุกคนและสำหรับ Creature Show ครั้งที่ 4 ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปดูผลงานต่างๆของน้องๆสมาชิกกันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีไอเดียการแต่งสีอย่างไรกันบ้างนั่นเอง ซึ่งในธีมวันนี้นะครับก็จะมาในธีมแบบฟรีสไตล์นะครับผมนะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าผลงานแต่ละตัวนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคน let's go มาครับทุกคนเราก็มาเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Megalodystrix นั่นเอง ตัวละครนก artifact นะครับผมนะซึ่งผลงานการแต่งสีตัวนี้ก็มาจากทางด้านของน้อง GTC นั่นเอง และน้องเขาก็บอกมานะครับว่าได้ไอเดียมาจากพวกแมกมาแล้วก็ลาวานะโดยที่ว่าตัวโมเดลนะครับแล้วก็การแต่งสีเนี่ยจะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ถ้วยสีที่เป็นของแมกมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตามร่างกายของมันเนี่ยจะมีความเหมือนเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการแบบเล่นสีสันนะครับผมมีสีดำสีแดง สีเหลืองนะครับแล้วก็มีสีส้มๆตรงนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะนี่โอ้โหอารมณ์แบบนกไฟนะครับผมนกฟีนิกซ์นะแต่ก็หางเป็นสีชมพูแฮะนี่แล้วก็นี่เริ่มมืดพอดีทุกคนเอ้ยตอนกลางคืนก็สวยนะครับทุกคนดูดิเหมือนกับมันจะเรืองแสงได้เลยนะแล้วก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับผมตาสีเหลืองแล้วก็มีปากมีฟันที่แหลมคมแบบนี้เลยนะโอ้โหดูแบบเป็นนกเกราะเลยนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขากด Z นิดนึงดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะกด Z หน่อยดูซิเป็นยังไงโอ้โหมืดพอดีเลยนี่โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสยาปีกแบบนี้เลยนี่ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะเฮ้ยถ้าสังเกตดีๆนะครับมีเหมือนเป็นอะไรเส้นๆตรงนี้ด้วยนะครับน่าจะเป็นทางด้านของเขาเรียกว่าอะไรวะหงอนเหรอไม่ใช่หงอนสิเหมือนกับเป็นทางด้านของเสาแอนเทนนานะครับอะไรของมันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะยังไงก็ตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับทุกคนนะ และมาถึงตัวละครตัวที่ 2 กันต่อเลยนะครับทุกคนนะซึ่งตัวละครตัวนี้ก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Sigmatox นั่นเองแล้วก็จะเป็นผลงานมาจากทางด้านของน้องพีหรือว่าพีราวิทย์แล้วก็เขาบอกมานะครับว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ไอเดียมาจากมัดไรเดอร์คูกะนั่นเองโอ้โหดูดิทุกคนโคตรเหมือนเลยนะครับผมเนี่ยที่มีเขาเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีดวงตาสีแดงนะนี่โดยพื้นฐานนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของมาสค์ไรเดอร์คูกะนั่นเองตัวก็จะมีเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับแขนที่มีเป็นสีเหลืองทองนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามีทางด้านของ glimmer หรือเปล่านะโอ้โหนี่คือข้างหลังครับผมเฮ้ยข้างหลังนี่เหมือนมีอีกหัวนึงเว้ยเฮ้ยเพิ่งสังเกตนะนี่แต่ก็ข้างหน้าครับผมนี่คือเป็นอย่างนี้เลยนะหัวเป็นสีดำอย่างนี้ก็คือเล่นเฉดสีให้เหมือนกับไรเดอร์คูกะนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหดูไม่ธรรมดาเลยนะครับทุกคนนะสวยนะเนี่ยเฮ้ยผมชอบว่ะดูดิเหมือนจัดเลยนะครับผมถ้าดูเผินๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเขาลองกด Z กันดูดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับปึ๊บอ่ะลองดูซิ เมื่อกด Z นะครับผม โอ้นี่นะครับโอ้โหมีกี่ขามีกี่แขนวะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Sigmatox แล้วก็แต่งสีเป็นไมเดอร์คูกะนะครับเราก็มาต่อกันในตัวละครตัวที่ 3 กันต่อเลยนะครับทุกคนนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Mijusuima นั่นเอ ง แล้วก็จะเป็นผลงานที่มาจากทางด้านของน้องเนโกะนะครับผมนะแล้วก็เขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจนะครับผมหรือว่าตัวอย่างนะครับมาจากทางด้านของเจ้าโทบัสสไปโนนะครับผมหรือว่าจะเป็นไดโนเสาร์สไปโนนะครับของขบวนการเคียวริวเจอร์นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนพายุจะมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยระวังนะครับผมรีวิวก่อนแล้วกันซึ่งตัวโมเดลนะครับผมนี่จะมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็คืออารมณ์เหมือนกับสไปโนซอรัสนะครับแล้วก็จะเล่นสีนะครับผมมีสีเหลืองทองเนื้อแบบนี้นะครับอยู่ตามตัวแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้เลยนะครับผมนะโอ้โหก็เหมือนในรูปที่เป็นต้นฉบับนะครับหรือว่ารูปตัวอย่างเลยนะนี่แรงบันดาลใจมาแบบจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็อ่ะให้เขาลองกด Z ดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะปึ๊บนี่กด Z ครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการแต่งสีของเจ้าโทบัสสปิโนนะครับผมของ Mijusuima ตัวนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมเอ้าพายุมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยอุ้ยลงหัวพอดีเลยโอ้ยตายแล้วมาถึงตัวละครตัวสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้กันนะครับทุกคนนะนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้าตัว Vorpalus นั่นเองตัวละครอีเวนต์อีสเตอร์นะครับผมนะซึ่งก็ตัวละครตัวนี้เป็นผลงานมาจากทางด้านของน้อง RPO นั่นเองแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจนะครับผมมาจากสัตว์ประหลาดในเทพนิยายที่มีชื่อว่าเมนติคอร์นะครับหรือว่าเสือสิงโตที่มันบินได้นั่นเองนะครับผมนะโอ้โหซึ่งผมบอกตรงๆนะครับผมเขาก็แต่งสีมาได้เหมือนกับเจ้าเมนติคอร์มากๆเลยนะก็คือจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับแต่ติดที่ว่าเจ้า Vorpalus ตัวนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะบินได้นั่นเองนะ <laughs> โอ้ไม่เป็นไรนะซึ่งถ้าดูดีนะครับผมเจ้า Vorpalus ตัวนี้นะครับผมก็จะมีเป็นแผงที่คอแบบนี้เหมือนเจ้าสิงโตเลยนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมน้องเขาก็แต่งมาแบบเป็นสิงโตเลยนะเฮ้ยถ้ามองอย่างนี้นะครับผมเหมือนเจ้าไลออนคิงอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนะแต่ก็เขาบอกว่าแต่งเหมือนกับเจ้าเมนติคอร์นะครับก็ไม่เป็นไรนะจะเป็นสิงโตเหมือนกันแหละนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นี่โหตรงเท้านะครับก็จะเป็นเล็บสิงโตแบบนี้เลยแล้วก็มาพร้อมกับหางนะครับที่เป็นสีดำแบบนี้โอ้โหแล้วก็เหมือนกับเป็นการเล่นสี rainbow ด้วยป่ะตรงเนี้ยนะครับสวยมากเลยนะนี่แต่เสียดายนะครับทุกคนไม่มีปีกนะไม่เป็นไรครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมให้น้องเขานะครับผมทำการกด Z ให้ดูหน่อยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะไปดูครับผม Z ของเจ้า Vorpalus เมนติคอร์ตัวนี้นี่เป็นไง <laughs> ใช้หางนะครับผมในการฟาดฟันใส่ศัตรูแบบนี้เลยนะครับผมนะดูโหดูเท่ดีนะนี่เหมือนกับกำลังจะคำรามเลยอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละคร Vorpalus สีเมนติคอร์ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับผลงานจากน้องๆสมาชิกในวันนี้ ทุกท่านคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เช่นเคยเลยนะครับหรือว่าชอบตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เช่นเดียวกันเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะแล้วในครั้งหน้าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมสำหรับ Creature Show ครั้งที่ 5 นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ